สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะมาย่างข้างบนอีก มื้อนี้ย่างขึ้นมาเช้าหา พามาชมวิวเนาะ หนาวหนาวมื้อนี้ -1 -2 ยามมื้อเช้า ย่างขึ้นมา มันฮ้อนแน่ละล่ะ ย่างมาโดนเติบละ ย่างขึ้นเขา ย่างขึ้นมาเบิ่งหม่องถ่ายให้เบิ่งดูๆ ล่ะจ้ะ ขึ้นมาเทิงๆ ขึ้นมาเทิงๆ ลมพัดแฮงแฮง หนาวหนาว ย่างขึ้นมาเทิง หนาวคัก ขึ้นมาฮอดข้างบนแล้วจ้ะ ลมแฮงแฮง หนาว ใกล้สิฮอดพฤษภาแล้ว สิยังใส่เสื้อกันหนาว ลมแฮงคัก สิถ่ายให้เบิ่งบ่อยๆ หนองน้ำ โอ้ย หนาวแฮง หนาวบักคัก สิมาเบิ่งผัก ผักยังบ่ทันโต พ่อเฒ่าสิพาลงทางลัดลงจั่งใดเนาะ สิบ่กลิ้งลงบ่ ลมแฮงหลาย